สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบกับป้า kwang นะคะ สาวโคราชป้า kwang จะพากิน Artichoke นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาเขาชื่อว่า Artichoke นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแบบสดๆนะคะ เป็นแบบสดๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันเป็นผักต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นต้มสุกแล้วนะคะป้า kwang ต้มหนึ่งชั่วโมงจ้ะทุกคน เขากินยังไงเนาะป้า kwang จะพากินค่ะ ต้มหนึ่งชั่วโมง เขาก็จะปอกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเขาจะกินส่วนนี้เขาน่าจะ นี่ ส่วนนี้จ้ะ รูดแบบนี้เลย อืม Artichoke เนี่ย เขาจะมีไฟเบอร์สูงนะคะ มีวิตามินซีสูง แล้วก็จะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า วิตามินสูงมาก เอามากินเถอะค่ะ อร่อย ต้มหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยตรงนี้น่ะ อุ้ย มันจีเปื่อยๆยุ่ยๆไหมล่ะแก อืม เห็นชัดไหมนอเนี่ย ทกออกมาแบบนี้ จะจะกินช่วงนี้มันเนาะค่ะเนาะเนี่ย อืม หลุดออกมาแบบนี้ค่ะ มันจะออกเนื้อแบบละมุนละมุนนุ่มๆลิ้นเนาะค่ะ หวานปะแล่มปะแล่มเนาะ อันนี้ป้า kwang ต้มน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ เอ่อ ฝรั่งบางคนเนาะเขาจะต้มใส่ อ่า ใส่มะนาวเนาะค่ะเนาะ ใส่มะนาว บางคนต้มใส่เกลือก็ได้นะคะ อืม แต่ป้า kwang อะต้มสดๆใส่น้ำเปล่านะคะ หนึ่งชั่วโมงจ้ะ เปื่อยยุ่ยเลยแกเอ้ย เนี่ย แห่นกินแต่ตรงนี้มันเนาะค่ะเนาะ อืม อืม มันจะมีเนื้ออยู่ตรงนี้นะคะ รสชาติจะอร่อย ละมุนเนาะค่ะ มันมีไฟเบอร์เนาะ อือหือ แต่บางคนก็จะเอามาทำหลายอย่างเนาะค่ะ กินดิบก็ได้เนาะจ้ะเนาะ กินดิบก็ได้ เอามาทำได้ทุกเมนู เพราะว่าเขากินได้ แบบสะอาดปลอดภัยนะคะ สารอาหารเขาเยอะเนาะ นี่ป้า kwang จะให้กินหัวใจของเขานะคะ เอ่อ เอ่อ ที่ว่า the best นะจ๊ะ เขาบอกว่า the best จ้ะ อันนี้ อัน อันนี้เอาทิ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ เอ่อ ดอกบัวเนาะค่ะเนาะ ก็จะไม่กินนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอา เอาออกทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ต้มจนเปื่อย มากิน the best ของเขาดีกว่าค่ะ นี่ the best คือตรงนี้นะคะ นี่ ขวนก็กินได้นะคะ ขวนก็กินได้ นี่เลยจ้ะ ต้มเปื่อยๆเนาะ นี่หัวใจของเขาเนาะค่ะเนาะ อืม เหมือนเผือกแหละค่ะเอ้ย เนื้อแบบนั่นเลย เนี่ย ดูค่ะ หวานปะแล่มปะแล่ม อืม อันนี้เป็นน้ำนะคะ น้ำของเขาก็เหมือนแบบน้ำชานะคะ มีวิตามินสูงมาก กินได้คือกันค่ะ อืม อืม อร่อยแกเอ้ย Artichoke นุ่มละมุนลิ้น หอม หอมอ่อนๆ อร่อย เนื้อจะคล้ายๆเผือกนะคะ นึบนับนึบนับ นิดๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราต้มหนึ่งชั่วโมงต้มจนเปื่อยอะเนาะ อืม อร่อยแกเอ้ย อันนี้ดิบ ดิบก็กินข้างในมันก็กินถ้าพวกอ่าส้มตำขนมจีนก็ได้เด้อค่ะเด้อ เปลือกข้างในมันอะ กินได้หลายวิธีค่ะ แล้วแต่เราจะมากินเนาะ แต่มันคือมีประโยชน์มากมาย อันนี้ข้างในเนาะใส่เนาะ ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆดอกบัวเนาะจ้ะเนาะ ดอกบัวบ้านเองน่ะ แต่ว่ามีวิตามินสูงมาก นี่จ้ะ อืม น้ำเขาก็มีวิตามินสูงเหมือนกัน กินได้เหมือนแบบน้ำชากาแฟเราเลยเลย กินเลยแบบนี้ หากินเด้อกะเด้อ กินดีแท้ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ อืม ตรงนี้มันแข็งเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็ไม่มีเนื้อเนาะค่ะ มันจะเป็นกาบมันเนาะ มันจะมีเนื้อหน่อยๆตรงนี้ อืม อร่อยแกเอ้ย อืม อันนี้อ่อนจะไม่ค่อยมีเนื้อเนาะ ชอบตรงที่ว่ามันมีวิตามินสูงค่ะ มันมีวิตามินหลายอย่าง ที่สำคัญมันมีไฟเบอร์เยอะ แล้วก็มีวิตามินซีเนาะ อืม แซ่บจ้ะ ลองดูเด้อค่ะเด้อ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณในการติดตามติดตามชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า